สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ ช่องหนุ่มสวนยางอีกครั้งนะครับ วันนี้มีโอกาส เข้ามาดูสวนนะครับ หลังจากที่ฝนลงมา ในช่วงเดือนเมษาสัก 2-3 ครั้งนะครับ ก็เลยมาเช็ค สภาพดูว่า บุกเนื้อทรายที่ผม ลงปลูกไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราเนี่ย เริ่มมีการงอกหรือยังนะครับ เท่าที่สำรวจดูแล้วตอนนี้ก็จะเห็นลักษณะของ หัวบุกนะครับ เริ่มแทง หน่อขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มมีการงอกแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยัง ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่สังเกตดูก็ เริ่มมีการงอกขึ้นมา บ้างพอสมควร ขึ้นมาประมาณ 1 นิ้วนะครับ แต่ว่าไม่มากเท่าไหร่ดูจาก เปอร์เซ็นต์แล้วดูแล้วประมาณ สัก 1% ที่เริ่มงอกนะครับ เพราะว่าแปลงนี้ผม เป็นสวนยางพารานะครับอายุ 15 ปี ผมไถในร่องนะครับร่องยางทดลองดู 4 ร่องนะครับ นำหัวบุกเนื้อทรายลงมาปลูกไว้ ประมาณ 200 ถึง 250 กิโล เท่าที่สังเกตดูนะครับ ก็มีงอกบ้างแต่ไม่มากนะครับ แต่ว่าเริ่มละ คาดว่าอีกสัก 1 สัปดาห์นะครับ 1 อาทิตย์ น่าจะมีการงอกมากขึ้นนะครับ ตรงนี้แทงกันมาค่อนข้างสูงนะครับตอนนี้ ประมาณ 2 นิ้วได้ นี่ก็เริ่มแทงหน่อมาแล้วนะครับ เราเห็น สังเกตดีๆนะครับจะเห็นในต้นนี้ เมื่อกี้ได้คุยดูแล้วนะครับบางส่วนเห็นไหม จุดเล็กๆนะครับตรงนี้ นี่ครับจุดเล็กๆตรงนี้ อันนี้คือรากของเขา ออกหากินแล้วนะครับ บุกเนื้อทราย ร่วมนะครับในสวนยาง เมื่อกี้ผมมีการสุ่มขุดดู บางส่วนก็เจอหัวลักษณะมีอาการ เน่านะครับ มีหนอนเข้าไปกิน คาดว่าจะมีการเสียหายจากลักษณะนี้ อยู่บ้างนะครับผมกะว่าลงไป 200 กิโลเนี่ย ผลผลิตกลับมาสัก สัก100 กิโลนะครับ เน่าเสียหายตายไปสักครึ่งหนึ่งก็ ถือว่าโอเคแล้วแต่ตอนนี้ มีโตค่อนข้างโตนะครับ เริ่มละ สวยงามเลยครับวันนี้ ก็คอยติดตามดูกันไปนะครับ ว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ บุกเนื้อทราย ร่วม ในสวนยางพารา ถ้า ได้ผล ตอบแทนที่ดีก็จะถือเป็นทางเลือกหนึ่งในการทำ อาชีพสวนยาง เพราะเราจะถือว่าตรงส่วนบริเวณตรงกลางร่องยางนะครับ พื้นที่ว่างๆเนี่ย สามารถสร้างรายได้ให้เรา จะได้มี รายได้ อีกทางหนึ่งเข้ามา ช่วยเสริมกรณีที่ยางมีราคาผันผวน นะครับ เป็นรายได้เสริมเข้ามา ลักษณะแปลงโดยรวมนะครับ ก็ ใบยางนะครับทับถมไป เท่าที่ทราบข้อมูลเนี่ย ในส่วนของ พืชชนิดบุกเนื้อทรายเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบเรื่องเคมีเท่าไหร่ เป็นพืชที่ ค่อนข้างอนุรักษ์ในแนวอินทรีย์ นะครับ ก็ พวกใบยางพวกเศษพืชพวกนี้หมักลงมาทับถมกันก็ จะเป็นปุ๋ยซึ่งน่าจะเป็นอาหารที่ดีของเขานะครับ ก็คอยติดตามต่อไปว่าการเจริญเติบโตของเขาจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะทยอย อัปเดต เรื่อยๆนะครับว่า ต้นโตไปแล้วประมาณไหนอะไรยังไงนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม ช่องหนุ่มสวนยางครับผม สวัสดีครับ